สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคการทำกำไรสุดปังกับ Breakout ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Breakout กันก่อนเลยนะคะ Breakout คือการที่ราคาทะลุผ่านแนวรับหรือแนวต้านค่ะ เมื่อเกิดการทะลุแล้วนั้น อาจหมายถึงราคากำลังจะเปลี่ยนทิศทาง หรือจะยังเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดิมอย่างรวดเร็วค่ะ Breakout แบ่งได้เป็น สอง ประเภทค่ะ หนึ่ง การทะลุผ่านในแท่งเทียนค่ะ เป็นการทะลุที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นบนกราฟแท่งเทียนสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อขาย โดยใช้ความรวดเร็วหรือผู้เทรด Scalping ซึ่งโฟกัสบน Time Frame ระหว่าง หนึ่งถึงห้า นาทีค่ะ สอง Breakout ที่แนวรับและแนวต้านค่ะ เป็น Breakout ที่ส่วนใหญ่เราใช้ทำกำไรหนักๆ ที่เข้าใจประกอบด้วย สอง แบบค่ะ คือ Breakout ที่ทะลุแนวรับและแนวต้าน เป็นการบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของแนวโน้ม หรือการเปลี่ยนแปลงของเทรนด์ค่ะ และการทะลุของแนวรับและแนวต้าน บ่งบอกถึงการดำเนินต่อไปของแนวโน้มหลัก จากที่ราคามีการพักตัวในรูปแบบของ sideway ขนาดหนึ่งและไปต่อในเทรนด์เดิมค่ะ หนึ่ง Breakout ที่แนวรับและแนวต้านเพื่อแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของแนวโน้มค่ะ จากภาพเราจะเห็นถึงราคาที่ตามด้วยแนวโน้มขาลงมาสักระยะแล้วนะคะ แต่ล่าสุดมันเคลื่อนที่ในเส้นกรอบสีน้ำเงิน ที่แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มเคลื่อนที่ตามแนวต้าน ราคายังไม่ได้กำหนดถึงทิศทางที่เด็ดขาดค่ะ แต่เมื่อมีการทะลุแนวต้าน นี่คือสัญญาณที่ดีในการเปิดออเดอร์ buy ค่ะ โดยคาดว่าราคาจะเริ่มมีแนวโน้มขาขึ้นนะคะ สอง Breakout ที่แนวรับและแนวต้านเพื่อแสดงการไปต่อของแนวโน้มค่ะ จากภาพราคามีแนวโน้มขาลงสักระยะแล้ว เคลื่อนที่ไปทางด้านข้างก่อนที่จะทำการ Breakout ที่แนวรับค่ะ และยังคงมีแนวโน้มขาลงอย่างต่อไป ดังนั้นเมื่อราคาทำการ Breakout ที่แนวรับนักเทรดควร sell เนื่องจากคาดการณ์ว่าราคากำลังจะกลับไปแนวโน้มเดิมค่ะ ต่อมาเรามาทำกำไรโดยใช้เทคนิค Breakout กันค่ะ เมื่อราคาทำการทะลุแนวรับ เราควรพิจารณาการขาย แต่ถ้าราคาทะลุแนวต้าน เราควรพิจารณาการซื้อค่ะ แต่ในบางครั้ง Breakout ก็ไม่สามารถทะลุผ่านแนวรับและแนวต้านได้เสมอไปนะคะ และมันอาจเป็นเพียงสัญญาณที่ไม่แท้จริง หรือที่เรียกว่า Breakout ไม่สำเร็จ หรือ Breakout หลอกค่ะ และที่สำคัญที่ต้องเตือนกันเลยนะคะ ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การที่ Breakout จะสามารถทะลุแนวรับแนวต้านไปได้ทุกครั้งนั้นไม่เสมอไปค่ะ ให้ดูสิ่งอื่นประกอบในการตัดสินใจด้วย เช่น ดูแรงการซื้อ ดูแรงการขาย ดูจากพฤติกรรมราคา ดูจาก indicator ต่างๆประกอบด้วย เพื่อความแม่นยำในการเทรดค่ะ
ได้ความรู้ดีๆกันไปแล้ว ก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม หากินกับกราฟเทรดทอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวนักเทรดกันนะคะ